สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ตลาดอาจจะดูไม่ค่อยคึกคักนะครับ ยกเว้นนะบางผลิตภัณฑ์นะครับ อย่างเช่นทองคำกับตัวราคาน้ำมันนะครับ เดี๋ยวอย่างแรกเลยเราจะมาดูว่าวัน เมื่อวานนี้นะครับทำไมราคาน้ำมันเนี่ยถึงปรับตัวสูงขึ้นนะครับ จากเมื่อวานที่ผมได้ลองวิเคราะห์มานะครับ แล้วก็หาข่าวมาเนี่ยก็ ปรากฏว่าน้ำมันเนี่ยราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นจาก ความคาดหวังว่า ความต้องการใช้น้ำมันในอนาคตเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะหลังจากที่ตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐนะรวมทั้งจีนเนี่ยออกมาดีกว่าคาดการณ์แล้วก็ครั้งก่อนนะครับโดยเฉพาะตัวเลขเกี่ยวกับการจ้างงานของสหรัฐที่ประกาศออกมาเมื่อวันศุกร์ที่แล้วรวมถึงอัตราการว่างงานที่ปรับตัวลดน้อยลงด้วยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยทางกรมศุลกากรของจีนเนี่ยก็ออกมาบอกว่า ยอดการส่งออกของจีนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ยอดการนำเข้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวขึ้นอีก สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอันนี้ก็เลย เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ ส่งผลให้ ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราจะเห็นว่าตลอดเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาราคาน้ำมันยังคงอยู่ในทิศทางฝั่งขาลงระยะสั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครจะเทรดในฝั่ง buy นะครับอาจจะต้องพิจารณาดีๆหน่อยนะครับนะแต่ว่าใครที่เทรดหน้า sell ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะได้เปรียบนะครับยังไงเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมีประกาศเกี่ยวกับแนวโน้มพลังงานระยะสั้นจากมุมมองของ อี ไอ เอ นะครับตัวนี้อาจจะ มีผลต่อราคาน้ำมันได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีการประกาศตัวเลขสินค้าคงคลังน้ำมันดิบด้วยนั่นเองนะครับและต่อมานะครับราคาทองคำเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะอันนี้เป็นเมื่อวานนะครับปรับตัวขึ้นมาประมาณ เกือบยี่สิบเหรียญได้นะครับนะสาเหตุมาจากอะไรนะครับสาเหตุมาจากหนึ่งเลยนะครับสถานการณ์ความตรึงเครียดนะระหว่าง จีนกับไต้หวันเนี่ยยังคงมีอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยจีนก็ได้ออกมาซ้อมรบอีกครั้งหนึ่งนะครับบริเวณหน้าน้ำแล้วก็บริเวณใกล้กับเกาะไต้หวันเลยโดยที่กระทรวงการต่างประเทศของจีนเนี่ยเขา ออกมายืนยันว่าการซ้อมรบแบบนี้เนี่ยในบริเวณเกาะไต้หวันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยจีนก็มองว่าไต้หวันนะครับไม่ใช่ประเทศที่แยกไปแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีนนั่นเองเพราะฉะนั้นการที่เขาจะซ้อมรบซ้อมรบในบริเวณพื้นที่ประเทศเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติธรรมดามากนะครับแต่ว่า ตลาดก็ยังคง ขานรับนะครับว่ามีแนวโน้มว่าถ้าเกิดความรุนแรงขึ้นมาเนี่ยอาจจะส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกได้นะครับราคาทองคำเมื่อวานนี้ก็เลยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นประกอบกับการอ่อนค่าลงนะครับของสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็ปรับตัว ร่วงลงนะครับเล็กน้อยนะทีนี้เดี๋ยวเราอาจจะต้องมาดูปัจจัย อื่นๆกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ นะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขเงินเฟ้อนะที่อาจจะบ่งบอกถึงสภาพเศรษฐกิจของทางสหรัฐได้นะ โดยที่นักวิเคราะห์เนี่ย เขาคาดการณ์ว่าตัวเลข ซี พี ไอ ในครั้งนี้เนี่ยอาจจะออกมาดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ดีขึ้นกว่าเดิมคือยังไง ก็คือการที่ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยปรับตัวลดน้อยลงนะครับ เพราะว่าราคาน้ำมันในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าปรับตัวลดลงมาเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะส่งผลให้ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐรวมถึงอีกหลายๆประเทศเนี่ยปรับตัวลดลงได้นั่นเองนะครับ นะส่วนอันนี้ครับข้ามฝั่งมาที่สหราชอาณาจักรกันบ้าง อันนี้ก็เป็นสำนักข่าว Business Times นะครับ ก็รายงานว่ามีโอกาสที่ทางสหราชอาณาจักรเนี่ยยังคงจะต้อง ประสบพบเจอกับ สภาวะเศรษฐกิจถดถอยรวมถึง <coughs> ตัวเลขเงินเฟ้อนะครับที่อาจจะยังคงปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นถึงประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในสิ้นปีนี้เลยนะครับ จากสถานการณ์อะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับ ก็ราคาพลังงานเนี่ยที่ดูเหมือนว่าจะลดลงนะครับ แต่ว่า ตอนนี้มันใกล้ช่วงหน้าหนาวแล้วนะครับ แล้วก็ทาง รัสเซียเองก็ยังไม่สามารถที่จะหาข้อตกลงสรุปกับทางยุโรป แล้วก็สหราชอาณาจักรได้อย่างถี่ถ้วนในการส่งก๊าซธรรมชาติเข้ามานะครับ อันนี้ก็เลยอาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กดดันให้สหราชอาณาจักรยังคงต้องพบเจอกับเงินเฟ้ออยู่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวเลข จี ดี พี นะที่จะประกาศออกมาในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับนักวิเคราะห์เขามองว่ามีโอกาสที่จะประกาศออกมาติดลบ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าออกมาติดลบจริงๆเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณว่า สภาวะเศรษฐกิจนะครับหรือว่าการเติบโตของสหราชอาณาจักรเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ยังคงไม่สามารถที่จะกลับขึ้นมาเติบโตได้อย่างเต็มที่นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะส่งผลกับ สกุลเงินปอนด์ได้ในอนาคตนั่นเองนะครับ แล้วก็เราอาจจะต้องติดตามนะครับแนวโน้มนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของทางสหราชอาณาจักรนะครับว่า มีนโยบายยังไงกันบ้างนะครับ แต่หลักๆเนี่ยเท่าที่ผมดูมาผู้ท้าชิงทั้งสองคนนะครับ ก็ มีนโยบายหลักๆเลยคือการทำให้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ก่อนเลยอย่างแรกนะครับ ตามเป้าหมายของธนาคารกลาง บี โอ อี นั่นเองนะครับ ส่วนดัชนีในตลาด Wall Street เมื่อวานนี้นะครับ ก็ ถือว่ายังวิ่งอยู่ในกรอบไม่ไปไหนนะครับ ดาวโจนส์ปิดบวกส่วน NASDAQ แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยปรับตัวปิดลบเล็กน้อยนะครับ สาเหตุหลักๆก็มาจากการที่นักลงทุนนะครับยังคงกังวลว่าเฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สู่ระดับ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุม เดือนกันยายนประมาณวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ก็เลยยังคงเป็นปัจจัยที่ ส่งผลด้านลบต่อตลาด Wall Street อยู่นะครับ ไม่ให้สามารถเพิ่มตัวสูงขึ้นไปไหนได้นั่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องติดตามกันนะครับ เพราะว่าตัวเลขที่เหลือในสัปดาห์นี้เนี่ยจะค่อนข้างสำคัญนะครับ วันจันทร์วันอังคารนี้ดูเหมือนว่าจะยังไม่ค่อยมีอะไรมากมายนักสำหรับข่าวในตารางนั่นเองนะครับนะและเดี๋ยวทาง ATFX นะครับจะกลับมาในวันพรุ่งนี้นะมาสรุปข่าวให้ใหม่ว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ โดยเฉพาะวันพุธพฤหัสและวันศุกร์นะให้เราติดตามกันสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ